แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกงสุลใหญ่ประเทศญี่ปุ่นเยี่ยมชมสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่นค่ะ โดยในวันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายฮิกุจิ เคอิจิ กงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ พร้อมด้วยภริยาและคณะได้เดินทางมาเยี่ยมชมสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น ซึ่งมีคัมภีร์ใบลานมากที่สุดในโลก มีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มัด นับเป็นผูก สองหมื่นสามพัน ผูก นับเป็นใบ หกแสนสองหมื่น ใบ นับเป็นอักขระธรรม สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านตัว คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น คือเอกสารบันทึกคำสอนเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆ เช่น หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ประวัติศาสตร์ โหราศาสตร์ ตำรับยารักษาโรค ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่บันทึกคำสอนไว้ จัดเป็นหมวดหมู่ภายในหอพระไตรปิฎกค่ะโดยในการเดินทางมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากข่ายลูกหลานเมืองแพร่ The Active Generation of Phrae Family นำโดยนายวุฒิไกรผาทอง นายธิติพงษ์วงเสน นายชินวรชมพูพันธ์ และนายธีรวุฒิก่อมแล้ว ประธานภาคีเครือข่ายอนุรักษ์เมืองเก่าแพร่ เป็นล่ามแปลภาษา โดยมีพระครูปัญญาสารวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น ให้ศีลให้พร และพระครูวิบูลย์สรพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่นจังหวัดแพร่ พาเยี่ยมชมและทำกิจกรรมเวียนธรรม พร้อมทั้งพูดคุยเรื่องราวของคัมภีร์โบราณ ด้วยกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่พร้อมด้วยภริยาและคณะให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ได้มาร่วมกิจกรรมในจังหวัดแพร่ตามที่ศูนย์ญี่ปุ่นศึกษา ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการวิชาการ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มุ่งเป้าหมายตามโมเดลมาจิซุกุริของประเทศญี่ปุ่น ในการนำเอารูปแบบกิจกรรมมาจิซุกุริของประเทศญี่ปุ่นมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ โดยคณะพบผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เยี่ยมชมพื้นที่อเนกประสงค์ จัดนิทรรศการและเสวนาเพื่อชุมชน เอ บี โอ แพร่ Creative Wisdom Space ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับแนวคิดมาจากประเทศญี่ปุ่น สถานที่สำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ค่ะ
สารนัง คัจฉามิ
คัมภีร์ของครูบาป่า เป็น
Make the merit to them. Yeah. You can write in the Japanese language.
Uh, Japanese.
Language. Japanese. First.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย ทู เจ็บหนักเลยนะ เจ็บหนัก ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โต อะระหะโต สัม กิ uh, receive my manuscript uh, for Buddhism. อ่าโอเค Thank you. โอเคอ่า เอวังโหนตุดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุขและมาใหม่มีโยมคาอุริฮิกุจิอ่าภรรยาท่านกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่ในครั้งนี้เมื่อรับบุญกุศลมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณได้ไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมิและจงมาอำนวยพร อำนวยอวยโจคือกับอยู่ร่มเย็นเป็นสุขไปที่ไหนทางใดก็มีโชคมีลาภมีเดชมีอำนาจมีวาสนาปารมีป่าแป้คณะคาศึกสติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตตังปฏิตังตุมังคิปะเมสัพพีติโยวิวัจตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะปิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตะปาลังเกสีเสปะวิโปคะเรพิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุวิตังสุขโน สุโมโหโตจวนะละพันตเถ ปะทักขิเน อินทาชาตาเทวชาตาพมชาตามาพมชาตาอิสิยตามาอิสิยตามุนีชาตามหามุนีชาตาปุริสชาตามาปุริสชาตาจักกวริชามาจักกวริชาตาพุทธชาตาปัจเจกพุทธชาตปะโลกาจรีนะชาตาเอเตนะสัจจะวเจนะตุยังสวติโหตุตุยังสวหายะ
บ่ได้มาเมื่อ
Says you have ever
พมชาตามา
ever do okay first uh, like this you choose the point that you need to put the gold leaf. That is the have the meaning. If you hurt somewhere,
เอเตนะ
you can put there, or you need something to good brain to thinking, you put on the head, or good eye, put in the eye. Okay. Point that you important for you. Maybe you can hurt some example like this. Okay, give me for the good body in this place. Okay. <laughs> Or put a good brain, have put in the head. <laughs> Maybe you
ชอบใจหรือเปล่า
Yeah, okay. First, okay, the wax
แต่เสื้อมา
on the point that you need. Okay. The trick a little bit, you have to some do something. Yeah.
ปิดทองหลังเสา
ปิดทองหลังพระ
ค่ะ
Showing and like it.
ปิดทองหลังพระ
อีก
ไม่ติด
อ๋อรับก่อน We give for you to protect the body and
ไม่ติด
Ready left.
พุทธพุทธพุทธารามาสังฆะโปรเทค
อีกแผ่นหนึ่งก็ได้
แค่เล็ก
สามเส้นก่อน
พระพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระธรรมพระสงฆ์
เอาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งผีพระวันเป็นเตยุ Okay, I have souvenir for you. You have uh, gift inside. Okay, give you. Okay, you you put on the shelf or your office or your home, anywhere inside or Japan. Okay, up up to you. อิติปิโสภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธาเทวะพระโกโตสาวกสังโฆยันเจตาริปุริสยุคานิสังเกตตุตาเอสัพพะโตสัพพะอัจฉริยะ That it's a it's a big one. All of all of this for you. Okay. Uh, uh, she uh, she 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 did she did do things for you. Uh, Buddha and uh, happiness.
Take care.
This is uh, Tibet from Tibet.
From Tibet.
ลงน้ำเสร็จ
อ๋อครับ I will take care.
ให้มันให้มันให้มันกินแล้ว
อ่าให้เป็นอ่าเมืองแพร่ อ่าเมืองแพร่บ่อยๆอ่าเดี๋ยวเอาไปไหว้รถ ตั้งตั้งตั้งเป็นอะไร
ค่ะ
เนี่ยครับ
จะจะนั่งกินน้ำก่อน ด้วยไหมด้วยกัน
ไม่ประมาทค่ะ ถ้าเรามีคำว่าไม่ประมาทก็คือ มีความสุขตลอดชีวิตนะคะ
Study about Telugu
ผึ่งแดดออกมาแล้วตาม แล้วนี่ก็มาเขียน แล้วคนสมัยก่อนต้องใช้สมาธิมากในการเขียนจะลึก
Manuscript then
แล้วออกมาเป็น
like a
แต่มันส่วนมากมันจะเป็นภาษาบางทีมันก็ถ้าเป็นพระไตรปิฎกมันก็จะเป็นภาษาบาลีสันสกฤต
That the translator from the northern language.
ก็จะได้เขียน
But uh,
ใส่ไว้อย่างนั้นเขาก็จะมีไม้
It's have to
ได้
or some
แล้วก็จะต้อง
that they know what what kind of herb is quite difficult. If we know from the local
แต่งแต่งเรื่องอะไร
intelligent
เดี๋ยวเราสามารถสแกน คิว อาร์
If somebody pass
แล้วก็จะเขียนเนี่ยเขาต้องใช้ตัวนี้ เขียนเขียน
He when he got he got monk on the bed on the young the young and he really tall. That's why the king of Chiang Mai assigned like a abbot and Wat Singh. And then they have the idea because like before two years ago, the in north then the palm leaf manuscript about the northern language style corrected is correct perfectly. He have the idea have to uh, correct it uh, like a Lampang use the northern language or Ta and Luang Prabang and Na. The princess of Thailand, they come to visit here about eight years ago. It's nearly ten years ago. Because she know there is a lot of the palm leaf manuscript for cleaning, for take care, lesson. Example for this one, the, the, the story inside about the Buddhism, the teaching of the Lord of the Buddha. When they finish already, they put the the Buddha supporter. Sometimes they, they have the, about the story situation that they wrote on here. About more than, it's nearly two thousand book of Bible set. Something like that. That is a lot here. They translate just for difficult find. This is the process that's how to make the palm leaf manuscript. First, the palm is all keeping. Okay, very, very that is processing very difficult.
Steel, steel. Yes, steel, very sharp. Sharp. So it's basically The textile that they cover, that is a special thing. The some expert about clothing here is from India, very special. More than two hundred years old.
ภาษี
Award
อ่าท่านไปสร้างคัมภีร์
that UNESCO give the certificate.
ที่วัดภาษี ท่านได้สร้างคนที่ว่าคนในตำนานคนนี้
Yeah.
นานๆจะเจอคนแบบนี้ต้นบุญอ่ะมามาหาอะไรก็เลย คัมภีร์ทั้งหมดเนี่ย
Some some place and
มาไว้ที่ที่ที่นี้
maybe Menjang,
เพื่อให้เป็น University
if they have a lot of bamboo
of ล้านนา ก่อนนะเมื่อทำตาดีชั้นชั้นครูเนี่ยเมื่อก่อนเขามาเรียนที่นี่
medicine, not
เรียนจบปุ๊บก็
to
ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็เหมือนมชอย่างเงี้ย
artist.
อ่านี่ก็เรียนเรียนตรงนี้
ครับ
ตั้งแต่บัดนี้ นิพพานะ ปัจจโย จัง นิพพานะ ปัจจโย โหโหตุ โนนิจจัง Nowadays there, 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 there are a lot of uh, tourists from around the world, but, but we have limited uh, restroom and uh, รางอะไร uh, train time. Okay, you can visit anytime. Okay, welcome. Okay, okay.
Yeah, yes, yeah, yeah, yeah. Okay. Do you know what Thai The royal temple that is holy. That is a tower. Uh, ah, okay. You can. Okay. Yeah, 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 right.
More, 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 and keep that. Okay.
บ่บ่ได้เปลี่ยน บ่ได้เปลี่ยนอันนี้ของตาหลวงเขาอันนั้นเก่านะเพียงแต่เปลี่ยน ตาหอ
กลางหอว่าคุยหออยู่ second หอ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง เวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรัง ปุญญักเขตังโลกัสสาติ Have a safe โชคดีเดินทางปลอดภัย